สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ หลายคนอาจจะรู้จักชื่อท่านดีนะครับ แต่ภาพจำของเราอาจจะมีแค่ด้านเดียว นั่นก็คือ พระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
คือเรามักจะได้ยินว่าท่านเป็นเลิศทางปัญญา แต่ว่าข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาคุยกันวันนี้ ทั้งจากชีวประวัติหลายฉบับเลย แล้วก็มีบทวิเคราะห์ด้วย มันทำให้เราเห็นภาพที่แบบ ลึกกว่านั้นเยอะมาก
ใช่เลยค่ะ พอได้อ่านข้อมูลทั้งหมดมาประกอบกันแล้ว จะเห็นเลยว่า เรื่องของท่านเป็นกรณีศึกษาที่น่าทึ่งมาก ไม่ใช่แค่ในเชิงศาสนาอย่างเดียวนะคะ
ครับ
แต่ยังมองในมุมของการบริหารจัดการองค์กรได้ด้วย เรื่องมิตรภาพ หรือแม้แต่การพัฒนาตัวเองที่สมัยนี้เราเรียกกันว่า growth mindset
Growth mindset
ค่ะ ซึ่งท่านเป็นต้นแบบที่ชัดเจนมากเมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนเลย
โอ้โห คำว่า growth mindset นี่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะเหมือนมันจะเริ่มตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ของชีวิตท่านเลยนะ
อืม
มูลบอกว่าท่านเกิดมาชื่ออุปติสสะ เป็นลูกพราหมณ์ตระกูลมหาเศรษฐีเลย คือมีทุกอย่างครบ แต่กลับถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีความสุข มันดูขัดแย้งกันมากๆเลยนะครับ
เป็นภาวะที่คนยุคปัจจุบันน่าจะเข้าใจได้ดีเลยนะคะ คือการมีทุกอย่างที่สังคมบอกว่าควรจะมี แต่ลึกๆข้างในมันกลับรู้สึกว่างเปล่า
หาคำตอบให้ชีวิตไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วความว่างเปล่านั้นมันก็รุนแรงจนถึงจุดเปลี่ยนเลย ที่ข้อมูลเล่าถึงฉากในงานมโหรสพบนยอดเขา
ค่ะ
ท่านกับเพื่อนสนิทชื่อโกลิตะ หรือก็คือพระโมคคัลลานะในเวลาต่อมา กำลังนั่งดูคนเต้นรำกันสนุกสนาน แต่แทนที่จะสนุกไปด้วย ทั้งคู่กลับรู้สึกสลดใจขึ้นมาพร้อมกัน
อืม
แล้วอุปติสสะก็พูดกับเพื่อนประโยคหนึ่งที่ผมว่ามันทรงพลังมาก ท่านบอกว่า คนพวกนี้ร่าเริงกันอยู่ได้ อีกไม่ถึง100 ปีก็เป็นขี้เถ้ากันหมดแล้ว เราจะมัวมาหลงระเริงอะไรอยู่
โห เป็นคำถามที่คมแล้วก็หนักมากสำหรับคนหนุ่มที่ควรจะอยู่ในวัยสนุกสนานที่สุดนะคะ
ใช่ครับ
นี่ไม่ใช่แค่อาการเบื่อโลกธรรมดานะคะ แต่มันคือการตื่นรู้ทางปัญญาครั้งแรกเลย คือการตั้งคำถามกับเป้าหมายจริง ๆ ของชีวิต ว่าเราเกิดมาเพื่อสนุกไปวันๆแล้วก็ตายไปแค่นั้นหรอ
ซึ่งคำถามนั้นก็นำไปสู่การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่มาก คือสละทุกอย่างเพื่อออกบวชแสวงหาสิ่งที่เรียกว่าอมตะธรรม
ค่ะ สภาวะที่ไม่ต้องกลับมาเกิดแก่เจ็บตายอีก
แล้วจุดเริ่มต้นของการแสวงหานี่เป็นยังไงครับ พวกท่านไปที่ไหนกันต่อ
ก็ทั้งคู่ก็ไปตามธรรมเนียมของยุคนั้นเลยค่ะ คือไปหาอาจารย์ที่ดังที่สุด ซึ่งก็คือสัญชัยเวลัฏฐบุตร
อ๋อ ที่มีลูกศิษย์เยอะ
ใช่ค่ะ แต่พอเข้าไปเรียนจริง ๆ ก็ต้องพบกับความผิดหวัง
ๆ ผิดหวังเพราะอะไรครับ อาจารย์ไม่เก่งเหรอครับ
เก่งค่ะ แต่เก่งในทางที่ไม่ได้ให้คำตอบสุดท้าย ในคัมภีร์วิเคราะห์สำนักของอาจารย์สัญชัยว่าเป็นลัทธิปลาไหล
ลัทธิปลาไหล
ค่ะ หรือศัพท์เทคนิคคืออมรวิเขปคาถา คือสอนให้สงสัย ตั้งคำถาม แต่ไม่เคยให้คำตอบที่ชัดเจน ฟันธงไม่ได้สักอย่าง ถามอะไรไปก็จะตอบแบบเลี่ยงไปมา ซึ่งมันไม่สามารถดับความกระหายในใจของนักแสวงหาความจริงอย่างท่านทั้งสองได้
พอเจอทางตันแบบนี้ก็เลยนำไปสู่สัญญาสำคัญระหว่างเพื่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่ว่าถ้าใครเจอธรรมะที่แท้จริงก่อน ต้องรีบมาบอกอีกคน
ถูกต้องค่ะ สัญญานี้เป็นเหมือนแกนกลางของเรื่องราวเลย เป็นรากฐานของมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคู่หนึ่งในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา และมันก็ขับเคลื่อนเรื่องราวไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง
ซึ่งจุดเปลี่ยนที่ว่านี้เป็นฉากที่คลาสสิกมากเลยนะ คือวันหนึ่ง ขณะที่อุปติสสะกำลังเดินอยู่ในเมือง ท่านก็ได้พบกับพระอัสสชิ หนึ่งในปัญจวัคคีย์
ๆ ค่ะ
ที่กำลังเดินบิณฑบาต แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ ท่านไม่ได้ยินเสียงเทศน์ไม่ได้เห็นอภินิหารอะไรเลย แต่สิ่งที่ดึงดูดท่านคือบุคลิกภาพที่สงบนิ่ง น่าเลื่อมใสอย่างที่สุด
ใช่ค่ะ มันคือสิ่งที่เรียกว่า presence หรือความทรงพลังที่แผ่ออกมาจากข้างใน มันบอกว่าบุคคลคนนี้ต้องพบกับอะไรบางอย่างที่แท้จริงมาแล้วแน่นอน
อืม
อุปติสสะซึ่งมีปัญญาสูงมาก ท่านมองออกทันทีว่าความสงบเย็นแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่แสแสร้งกันได้
แล้วท่านก็ไม่ลังเลเลยนะครับ เดินตามไป พอได้โอกาสก็ถามคำถามที่ตรงประเด็นที่สุดเลยว่า ท่านบวชอุทิศใคร ใครเป็นศาสดาของท่าน
ซึ่งพระอัสสชีก็ตอบอย่างถ่อมตน ว่าท่านเพิ่งบวชใหม่ อาจจะอธิบายธรรมะลึกซึ้งไม่ได้ แต่จะบอกได้แค่ใจความสั้นๆ แล้วท่านก็กล่าวคาถาที่เปลี่ยนโลกของอุปติสสะไปตลอดกาล
คาถาที่ว่า
ธรรมเหล่าใดเกิดจากเหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น
ประโยคสั้นๆ แค่นี้ทำไมมันถึงส่งผลกระทบที่รุนแรงขนาดนั้นได้ครับ
คือต้องเข้าใจบริบทของอินเดียยุคนั้นก่อนค่ะ ศาสนาส่วนใหญ่จะวนอยู่กับเรื่องเทพเจ้าบันดาล การสวดอ้อนวอน หรือไม่ก็ความบังเอิญที่ไม่มีเหตุผล
ครับ
ประโยคนี้เป็นการปฏิวัติทางความคิดเลย มันบอกว่าทุกอย่างมีเหตุและผลของมัน หรือ cause and effect ไม่มีอำนาจลึกลับที่ไหนมาลิขิตชีวิตเรา เราคือผู้สร้างเหตุแล้วเราก็ต้องรับผลนั้นด้วยตัวเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือสำหรับคนที่มีปัญญาเฉียบแหลมอย่างอุปติสสะ พอได้ยินคำว่าเกิดแต่เหตุ มันก็เหมือนได้เห็นพิมพ์เขียวของทั้งระบบเลย
ใช่ค่ะ
คือถ้าทุกข์มันมีเหตุ มันก็ต้องมีหนทางในการดับที่เหตุได้ พอเข้าใจหลักการนี้ปุ๊บ ท่านก็บรรลุเป็นพระโสดาบันตรงนั้นเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือช่วงเวลายูเรกาที่เปลี่ยนชีวิต ท่านเห็นเส้นทางทั้งหมดทันทีว่า ถ้าเราหยุดสร้างเหตุแห่งทุกข์ได้ ความทุกข์ทั้งหมดก็ต้องดับลงเป็นธรรมดา
หลังจากนั้นท่านก็ทำตามสัญญาเลย รีบวิ่งไปหาเพื่อนรักคือโกลิตะ บอกเล่าสิ่งที่ค้นพบ แล้วทั้งคู่ก็ตัดสินใจพาบริวารทั้งหมดไปขอบวชกับพระพุทธเจ้า
ค่ะ จนกลายเป็นพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ
แต่มีประเด็นหนึ่งในข้อมูลที่ผมอ่านแล้วสะดุดใจมาก คือเรื่องระยะเวลาในการบรรลุธรรมขั้นสูงสุด พระสารีบุตรผู้เป็นเลิศทางปัญญา กลับใช้เวลาถึง 15 วันในการบรรลุเป็นพระอรหันต์แต่พระโมคคัลลานะใช้เวลาแค่ 7 วัน
ค่ะ
มันดูย้อนแย้งนะครับ คนที่ฉลาดกว่าน่าจะไปถึงเร็วกว่าสิ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมและหลายคนก็สงสัยแบบนี้ค่ะ ในคัมภีร์มีการอธิบายเปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพและลึกซึ้งมาก ท่านเปรียบว่าการบรรลุธรรมของพระโมคคัลลานะ เปรียบเหมือนคนเดินทางคนเดียว
คนเดินทางคนเดียว
ค่ะ คือมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายอย่างรวดเร็ว การเตรียมตัวไม่ซับซ้อนก็เลยไปถึงที่หมายได้ไว
แล้วพระสารีบุตรล่ะครับ เปรียบเหมือนอะไร
พระสารีบุตรเปรียบเหมือนพระราชาที่จะยาตราทัพค่ะ
โอ้โห
คือการเสด็จแต่ละครั้งไม่ใช่แค่ไปคนเดียว แต่ต้องเตรียมการทุกอย่างให้พร้อม ต้องตรวจตราไพร่พลเสบียง แผนที่ เส้นทางรบ ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบที่สุด ท่านไม่ได้แค่รู้เพื่อตัวเองรอด
ครับ
แต่ท่านกำลังรู้เพื่อสร้างแผนที่ให้คนอื่นเดินตาม ดังนั้นจิตของท่านจึงต้องพิจารณาธรรมะทุกแง่มุมอย่างละเอียดลึกซึ้ง เหมือนการสำรวจมหาสมุทรทุกตารางนิ้ว
เพื่อให้แน่ใจว่าแผนที่นั้นถูกต้อง
ถ้าจะให้เปรียบง่ายๆ พระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา คือตัวแทนของบุญ
บุญ
เป็นเรื่องของปัญญา การวางแผนกลยุทธ์ การบริหารจัดการองค์กร ส่วนพระโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้าย คือตัวแทนของบูค่ะ
บู ก็คือเรื่องของฤทธิ์อำนาจการลงมือปฏิบัติ
ใช่ค่ะ การจัดการปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องใช้ความเด็ดขาด
แล้วเราก็เห็นการทำงานเป็นทีมแบบบุญบูนี้ชัดเจนมากในกรณีศึกษาที่อยู่ในข้อมูล คือตอนที่พระเทวทัตพยายามทำสังฆเภท
ค่ะ วิกฤตการณ์ครั้งใหญ่เลย
หรือพูดง่ายๆ คือพยายามตั้งนิกายใหม่ ชวนพระบวชใหม่ 500 รูปแยกตัวออกไป
และพระพุทธเจ้าก็ทรงเลือกส่งคู่หูที่ดีที่สุดไปจัดการปัญหานี้ ซึ่งวิธีการของทั้งสองท่านก็สะท้อนบทบาทของตัวเองได้ดีมาก
ใช่ครับ คือพระสารีบุตรเข้าไปใช้บุญก่อนเลย ท่านใช้ปัญญา แสดงธรรมพูดคุยด้วยเหตุผลอย่างนุ่มนวล จนพระใหม่เหล่านั้นเข้าใจและได้สติกลับคืนมา แต่ในขณะเดียวกัน พระโมคคัลลานะก็ใช้บู
คือการแสดงฤทธิ์
ใช่ครับ และก็ใช้บารมีในการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลาย และก็นำพระใหม่ทั้งหมดกลับมาหาพระพุทธเจ้าได้สำเร็จ
มันคือกรณีศึกษาด้านการบริหารจัดการภาวะวิกฤตหรือ crisis management ที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ คือใช้ทั้ง soft power ในการโน้มน้าว และ hard power ในการควบคุมสถานการณ์ไปพร้อมๆกัน ซึ่งได้ผลอย่างยอดเยี่ยมค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานนะครับ แต่บทบาทของพระสารีบุตรยังได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าเป็นพิเศษด้วย ท่านได้รับสมญานามว่า ธรรมเสนาบดี
แม่ทัพใหญ่แห่งกองทัพธรรม
แต่มีอีกคำเปรียบเทียบหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ ซึ่งผมว่ามันน่ารักและลึกซึ้งมาก
การเปรียบเทียบเรื่องมารดากดนางนมใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พระพุทธเจ้าเปรียบพระสารีบุตรเหมือนมารดาผู้ให้กำเนิด ในขณะที่เปรียบพระโมคคัลลานาเหมือนนางนมผู้เลี้ยงดู มันมีความหมายว่ายังไงครับ
ความหมายก็คือพระสารีบุตรมีหน้าที่ในการวางรากฐานธรรมะเบื้องต้น ให้กับพระที่บวชใหม่ทำให้พวกเขามีความเข้าใจที่มั่นคงแข็งแรง
อ๋อ
เหมือนแม่ที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดูลูกในช่วงแรก ให้มีโครงสร้างร่างกายที่สมบูรณ์ ส่วนพระโมคคัลลานะ ซึ่งเปรียบเหมือนนางนม จะมารับช่วงต่อในการสอนธรรมะขั้นสูงที่ต้องใช้กำลังใจและพลังในการปฏิบัติอย่างเข้มข้นต่อไป
ครับ
บทบาทมารดาผู้ให้กำเนิดของท่านยังสะท้อนผ่านการที่ท่านเป็นผู้รวบรวมและจัดหมวดหมู่ธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้กระจัดกระจาย ให้กลายเป็นระบบระเบียบ จนเป็นรากฐานสำคัญของพระอภิธรรมปิฎก
คัมภีร์ที่ว่าด้วยปรัชญาและสภาวะจิตล้วนๆ
ใช่ค่ะ ที่ซับซ้อนที่สุดเลย
พอพูดถึงตัวตนของท่าน นอกจากความเป็นเลิศทางปัญญาแล้ว สิ่งที่โดดเด่นมากในข้อมูลหลายแหล่ง คือคุณธรรมส่วนตัว โดยเฉพาะเรื่องความกตัญญูและความถ่อมตน
ค่ะ
ซึ่งน่าทึ่งมากสำหรับคนที่มีตำแหน่งสูง และได้รับการยอมรับขนาดนั้น ผมประทับใจเรื่องความกตัญญูต่อพระอัสสชิมาก
เล่าได้เลยค่ะ เป็นเรื่องที่น่าฟังมาก
คือตลอดชีวิตของพระสารีบุตรหลังจากที่ท่านบรรลุอรหันต์แล้ว ก่อนนอนทุกคืน ท่านจะถามก่อนเสมอว่า ตอนนี้พระอัสสชิซึ่งเป็นอาจารย์คนแรกของท่านจำพรรษาอยู่ที่ทิศไหน
ค่ะ
พอทราบแล้ว ท่านก็จะหันศีรษะไปทางทิศนั้น แล้วกราบไหว้ทุกคืน ไม่เคยมีคืนไหนที่ลืมเลย
เป็นการให้เกียรติและระลึกถึงบุญคุณของผู้มีพระคุณคนแรกสุดอย่างสม่ำเสมอจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องความถ่อมตนก็มีตัวอย่างที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน
เรื่องที่ถูกสามเณร7 ขวบตำหนิใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องนั้นก็สุดยอดมาก คือวันหนึ่งท่านเดินอยู่ แล้วชายจีวรมันห้อยลงมาหน่อยหนึ่ง สามเณรน้อยเห็นเข้า ก็เลยทักท่านว่า ท่านขอรับ ชายผ้านุ่งของท่านห้อยย้อยไม่เรียบร้อย
ถ้าเป็นผู้ใหญ่บางคนอาจจะรู้สึกเสียหน้าหรือโกรธได้เลยนะคะ ที่โดนเด็กมาสอน
แต่ไม่ใช่กับพระสารีบุตรครับ ท่านหยุดเดินทันที หันกลับไปหา แล้วพูดว่า ขอบคุณที่บอกนะเณร
โอ้โห
จากนั้นก็จัดจีวรให้เรียบร้อย แล้วประนมมือขอบคุณสามเณรน้อยรูปนั้นอย่างนอบน้อมที่สุด นี่คือความอ่อนน้อมที่แท้จริง คือพร้อมเรียนรู้จากทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะอายุหรือตำแหน่งน้อยกว่าแค่ไหนก็ตาม
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับแนวคิด growth mindset ที่เราคุยกันตอนต้นได้อย่างดีเลยค่ะ คือการเปิดใจรับ feedback เพื่อการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
ยังมีอีกฉายาหนึ่งที่น่ารักมากจากในข้อมูลครับ คือพระอรหันต์ไมโครเวฟ
ได้ยินครั้งแรกก็แปลกใจเหมือนกัน มันหมายความว่ายังไงคะ
โอ้โหเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพดีนะคะ มาจากการที่ท่านเป็นผู้ที่คอยดูแลเอาใจใส่ทุกคนในคณะสงฆ์เหมือนไมโครเวฟที่คอยอุ่นอาหารให้ร้อนอยู่เสมอ
อ๋อ
ท่านจะคอยเดินตรวจตรากุฏิตอนดึกๆ เห็นขยะก็เก็บ เห็นอะไรชำรุดก็ซ่อมให้ ดูแลพระที่อาพาธ คอยหาอาหารมาถวาย
ครับ
หรือเวลาเดินธุดงค์เป็นขบวน ท่านก็จะเดินรั้งท้ายเสมอ เพื่อคอยดูว่ามีพระรูปไหนต้องการความช่วยเหลือ หรือทำของตกหล่นหรือเปล่า เป็นเหมือนพี่ใหญ่ที่คอยดูแลน้องๆทุกคนจริง ๆ ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้นี่เอง ที่ทำให้ท่านเป็นที่รักและเคารพของคนทั้งคณะสงฆ์ไม่ใช่แค่เพราะปัญญาที่สูงส่งเพียงอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
และความรักความใส่ใจนี้ก็นำเรามาสู่ฉากสุดท้ายของชีวิตท่าน ซึ่งเป็นฉากที่ทั้งดราม่าและซาบซึ้งที่สุด
ใช่ค่ะ เมื่อท่านรู้ตัวด้วยญาณว่าจะต้องปรินิพพานในอีก7 วันข้างหน้า ท่านตัดสินใจทำสิ่งหนึ่งที่น่าประหลาดใจมาก
คือการขอกลับไปที่บ้านเกิด
ค่ะ
เพื่อโปรดมารดาของท่าน นางสารีพรามณี ซึ่งจุดนี้มันมีปมขัดแย้งที่รุนแรงมาก เพราะแม่ของท่านไม่เคยศรัทธาในพระพุทธศาสนาเลย
ไม่เคยเลย แถมยังโกรธและเกลียดพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำที่มองว่ามาพรากลูกชายและลูกคนอื่นๆ ไปบวชจนหมดตระกูล
เป็นปมในใจของทั้งแม่และลูกมาตลอดชีวิตเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การตัดสินใจกลับไปครั้งนี้จึงมีความหมายลึกซึ้งมาก เป็นการกลับไปเพื่อสะสางความผูกพันครั้งสุดท้าย
แล้วฉากในคืนสุดท้ายที่ข้อมูลบรรยายไว้นี่น่าประทับใจจริง ๆ ครับ ท่านป่วยหนักอยู่ในห้องที่ท่านเกิด แล้วกลางดึกคืนนั้นก็เกิดเหตุอัศจรรย์
ค่ะ
คือเหล่าทวยเทพทั้งท้าวจตุรุกบาล พระอินทร์และที่สำคัญที่สุดคือท้าวมหาพรหมซึ่งเป็นเทพที่แม่ของท่านนับถือสูงสุด ได้ลงมาเยี่ยมไข้ท่านจนแสงสว่างสว่างสวายไปทั่วทั้งบ้าน
แม่ของท่านเห็นเหตุการณ์นั้นก็ตกตะลึงมากนะคะ เพราะพรหมคือเทพสูงสุดในความเชื่อของท่าน การที่พรหมต้องลงมาเยี่ยมใครสักคน แสดงว่าคนคนนั้นต้องยิ่งใหญ่กว่าพรหมอีก
ใช่ครับ ท่านก็เลยรีบเข้าไปในห้อง แล้วถามลูกชาย ซึ่งนำไปสู่บทสนทนาที่ทำลายกำแพงในใจของแม่ลง
อืม
แม่ถามท่านว่า ลูกใหญ่กว่าพรหมอีกหรือ พระสารีบุตรก็ตอบอย่างนอบน้อมว่า พรหมเป็นแค่อุปถากของพระศาสดาครับแม่
ประโยคนั้นเองที่เป็นจุดเปลี่ยน ทิฏฐิมานะที่แม่ยึดถือมาตลอดชีวิตมันพังทลายลงในพริบตา ท่านคิดได้ทันทีว่า ขนาดแค่บริวารของลูกยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วพระพุทธเจ้าผู้เป็นอาจารย์ของลูกจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
พอจิตใจของแม่เปิดรับแล้ว พระสารีบุตรก็ใช้กำลังเฮือกสุดท้ายแสดงธรรมโปรดมารดาเป็นครั้งแรก และครั้งสุดท้าย จนท่านบรรลุเป็นพระโสดาบัน
เป็นการตอบแทนค่าน้ำนมครั้งสุดท้ายอย่างสมบูรณ์ที่สุด
ก่อนที่ท่านจะดับขันธปรินิพพานอย่างสงบในห้องที่ท่านเกิดนั่นเอง
เป็นการปิดฉากชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ ทั้งในฐานะอัครสาวก และในฐานะลูกชาย
พอเรามองย้อนกลับไปทั้งหมดเรื่องราวของพระสารีบุตรก็มีบทเรียนหลายอย่างที่เราเรียนรู้ได้นะครับ อย่างแรกที่ชัดเจนมากคือพลังของกัลยาณมิตร
อืม
มิตรภาพระหว่างท่านกับพระโมคคัลลานะที่นำพากันไปสู่สิ่งที่ดีกว่า 2 คือปัญญาที่ต้องมาพร้อมกับความถ่อมตนเสมอ ยิ่งรู้มาก ยิ่งอ่อนน้อมเหมือนผ้าเช็ดธุลี และ 3 คือความสำคัญของการเลือกครูหรือ mentor ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนได้จริง ๆ เมื่อเจอคนที่ใช่
ค่ะ และมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ ในข้อมูลมีการกล่าวถึงเกร็ดเล็กๆน้อยๆว่า ที่พระสารีบุตรมีนิสัยส่วนตัวที่กระฉับกระเฉง เดินเร็วทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวมาก
ครับ
เป็นเพราะในอดีตชาติท่านเคยเกิดเป็นลิงมาถึง 500 ชาติ อุปนิสัยหรือที่เรียกว่าวาสนาเดิมนั้น มันยังคงติดตัวมาแม้ว่าท่านจะบรรลุเป็นพระอรหันต์มีจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วก็ตาม
น่าสนใจมากครับหมายความว่าแม้จะบรรลุธรรมสูงสุดแล้ว แต่บุคลิกภาพหรือนิสัยดั้งเดิมบางอย่างก็ยังคงอยู่หรอครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือคำถามปลายเปิดที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ว่า เรื่องนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างอุปนิสัยดั้งเดิมของเรา กับการพัฒนาทางจิตวิญญาณ
อืม
เราจะสามารถอยู่กับธรรมชาติเดิมของเรา ไม่ว่าจะเป็นคนใจร้อน คนคิดมาก หรือคนขี้เล่น ไปพร้อมๆ กับการขัดเกลาจิตใจให้สูงขึ้นได้อย่างไร มันอาจจะไม่ใช่การลบของเก่าทิ้งทั้งหมด แต่อาจจะเป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และใช้มันให้เป็นประโยชน์ได้ก็ได้ นี่เป็นคำถามที่น่าจะสะท้อนตัวเราในปัจจุบันได้ดีทีเดียวค่ะ